กลุ่มดวงดาวประจำราศีพฤษภคือวัวกระทิงส่งผลให้ผู้เกิดตรงกับราศีนี้เป็นคนตรงไปตรงมาไม่ค่อยชอบอ้อมค้อมแต่ครั้งนี้ท่านอาจจะต้องเจออะไรที่จุดจุดจุด ครับ คลิปนี้ทำนายดวงชะตาราศีพฤษภประจำเดือนกันยายน 2567 ราศีพฤษภได้แก่ผู้เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายนกับผู้เคยดูดวงผูกดวงวางดวงดาวลัคนาเกิดสถิตราศีพฤษภ ตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงวันนี้ 17 ถึง 18 งานกำลังเร่งๆเพื่อนร่วมงานมาเจ็บป่วยมาเจออุบัติเหตุ ต้องหยุดงานกระทันหันที่สำคัญนะตามระบบการทำงานเนี่ยเพื่อนคนนี้ต้องทำงานประสานกับท่านงานถึงจะออกโดยเพื่อนในอยู่หัวท่านอยู่ตรงปลายไม่มีเพื่อนคนนี้งานก็เลยหยุดชะงักทำอะไรไม่ได้ทำไงดีล่ะทีนี้ เช้าวันหนึ่งเดินเข้าห้องหัวหน้า กะจะปรึกษาหารือว่าเอาไงดีหัวหน้าเจอหัวหน้ายังไม่ทันเอ่ยปากพูดอะไรสักคำมาก็ดีแล้วคุณน่ะรู้งานอยู่คนเดียวจัดการทำแทนเลยอาทิตย์หน้าต้องเสร็จนะทำคนเดียวเนี่ยนะท่านถามกลับ เออใช่สิ ถ้าทำไม่ได้เขียนใบลาออกไป ฉันเพิ่งโดนผู้ใหญ่เล่นงานมาเนี่ย ว่าไงทำไม่ทำตวาดซะเสียงเขียวเชียวปัญหาเนี่ยไม่ได้เกิดที่ตัวท่านเลยแต่ต้องมาแก้ปัญหาสุดจะงงไหมล่ะครับท่านท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็จะเจอปัญหาที่แทบจะไม่ได้ต่างกันอยู่ๆสินค้าวัตถุดิบที่ต้องออกต้องใช้ก็ไม่ส่งมาซะงั้นเงินเราโอนให้ตามกำหนดเรียบร้อยแล้วแต่ของไม่มา ส่งไลน์ไปก็ไม่อ่านกดโทรศัพท์กี่ครั้งกี่ครั้งไม่มีรับเฮ้ยตายหรือเปล่าวะทำเอานั่งไม่ติดสิครับเพราะถ้าตายนี่ยุ่งเลยนะงานกำลังจะไปได้ดีที่สำคัญถ้าเจ้านี้อยู่ใกล้ๆเนี่ยก็ว่าไปอย่างหนึ่งแต่อยู่โน่นแหละครับเซินเจิ้นเมืองจีนนอกเหนือจากนี้ราศีพฤษภที่ต้องดิวกับเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะกับหน่วยงานราชการหรือองค์กรอะไรก็ตามธรรมเนียมต้องมีอะไร นิดๆหน่อยๆใต้ตรงใต้โต๊ะตามประเพณีใช่ไหมรอบนี้ชุดใหม่ย้ายมาเจอหน้ากันหรือยังครับเจอแล้วคุยกันยังไงก่อนชุดเก่าอำลาเขาบอกเรามั่นเหมาะไม่ต้องห่วงผมฝากฝังพี่แล้วเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมจ้าเหมือนเดิมที่ว่านั่นคือยังไงเท่าเดิมหรือว่ามากกว่าเดิมสังหรณ์ใจอะไรบ้างหรือเปล่า ดูสิครับสายพานจะขับเคลื่อนแล้วแต่ทางนู้นเงียบเงียบผิดปกติทำไมไม่ลองนัดเจอพูดคุยอย่างละเอียดสักรอบหรอครับกับเจ้าของกิจการที่มีลูกน้องมีบริวารเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาว รอบนี้ก็จะเจอปัญหาประมาณว่า นัดประชุมเตรียมงานสำคัญเช้าเราเข้าที่ทำงานจะ10 โมงแล้วมากันแค่2 คนถามว่าเฮ้ยเพื่อนๆไปไหนกันหมด2 คนนั้นอ้อมแอมแอมตอบไม่เต็มเสียงรถติดบ้างออกมาแล้วค่ะเมื่อกี้เขาไลน์บอกแล้วแต่เราก็รอเป็นชั่วโมงไม่มีโผล่หัวและดูเหมือนว่าทุกคนเนี่ยรวมหัวกันไม่พูดความจริง ต้องเค้นต้องขู่ถึงจะรู้ว่า พากันหนีไปเกาหลีตามดูขวัญใจแสดงคอนเสิร์ตไม่ใช่ที่ไทยนะครับประเทศเกาหลีแน่อย่างที่นำเรียนตั้งแต่ตอนต้นว่าราศีพฤษภนั้นชอบอะไรตรงไปตรงมาแต่ครั้งนี้ท่านจะเจอปัญหาเจอเรื่องราวที่คลุมเครืออย่างต่อเนื่องจะให้แก้ปัญหาด้วยการยื่นใบลาออกหรืออย่างที่ว่าโทรไม่รับไลน์ไม่อ่านสินค้าวัตถุดิบไม่ส่งตามตกลงยกเลิกสัญญาสิ้นเรื่องสิ้นราวนั่นไม่ใช่ตัวตนของราศีพฤษภราศีพฤษภเป็นคนแข็งแกร่งและอดทนไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆตามอุปนิสัยของวัวกระทิงวิ่งเข้าชนวิ่งเข้าใส่ซึ่งเป็นกลุ่มดวงดาวประจำราศีที่สุดแล้ว 19 กันยายนเพื่อตัดปัญหาก็ต้องควักกระเป๋าด้วยการจ้างเพื่อนจ้างเอาซอร์สมาช่วยทำงานขืนบ้าตามหัวหน้าทำคนเดียวไม่เสร็จแน่นอนส่วนราศีพฤษภที่มีลูกน้องวัยรุ่นหักด้ามพ้าด้วยเข่าไล่ออกทั้งชุดนะมันไม่ได้ง่ายหรือเพราะถ้าให้ออกงานสุดบริษัทพังต้องตามใจเอ้าอยากหยุดอยากตามเป็นติ่งเกาหลีหยุดไปได้เลยจ้าเดี๋ยวค่อยกลับมาสะสางต่อไปในอนาคตเรียกว่าต้องยอมไม่มีทางเลือกอื่นเช่นเดียวกันครับ คู่สัญญาไม่ยอมส่งของไม่ส่งวัตถุดิบหรือเจ้าหน้าที่ที่ดีลงานกันไม่หือไม่อือคงไม่ใช่อะไรอื่นหรอก กองทัพต้องเดินด้วยท้องเงินคือปัจจัยสำคัญน่าจะประสงค์น่าจะต้องการทรัพย์เงินเพิ่มขึ้นอีกแหละ แน่นอนว่าถ้าเขามาพูดตรงๆทำอะไรชงชางก็อาจจะดูไม่งามและกลัวว่าท่านจะไม่ยอมเลยใช้วิธีกดดันให้อึมครึมซะอย่างนั้น แล้วก็จริงๆครับพอท่านจ่ายเงินเพิ่มทุกอย่างลื่นไหลเหมือนปลาไหลชโลมน้ำมันออโตลูเส้นทางชีวิตที่จะต้องเดินบางครั้งนั้นถึงรู้ว่าเขี้ยวแต่ก็ต้องคบเพื่อจบปัญหาทั้งหมดนี้เกิดจากอิทธิพลดวงดาวสำคัญคือดาวอังคารหมายเลข3ดาวเจ้าเรือนวินาศและเจ้าเรือนปัตตนิ จรมาสถิตตำแหน่งการเงินหรือเรือนกดุมภะหน้าลัคนาดาวอังคารเนี่ยเป็นเหมือนมีดดาบทำให้เงินทองของท่านต้องถูกเบียดเบียนโดนเบียดบังโดยเฉพาะจากคู่ค้าคู่สัญญาเพื่อนร่วมงานไม่เว้นกระทั่งลูกน้องคือต้องมีเรื่องเสียเงินเป็นกรณีพิเศษ กับดาวตัวตนก็คือดาวศุกร์หมายเลข6สถิตเรือนปุตตะเป็นมาตรฐานเสียเป็นนิดนิดเด็กเขาหมายถึงเสื่อม ตัวเองเลยเสื่อมถอยศักยภาพไม่ใช่ขยับเขยื้อนไม่ได้นะครับแต่มันก็ทำนองนั้นแหละ คือทำอะไรด้วยตัวเองทั้งหมดไม่ได้ ต้องพึ่งพิงอิงอาศัยผู้อื่นต้องยอมถอยต้องยอมเชือดเนื้อตัวเองเพื่อรักษาชีวิตเพื่อให้การงานก้าวต่อไปได้ ยังไม่หมดแค่นี้ครับ ราศีพฤษภช่วงนี้อาจจะหนีไม่พ้นใครบางคนมาขอยืมเงินขอเงินบอกไม่มีนิดก็ได้หน่อยก็ได้500ไม่ได้200ก็ยังดี เราไม่ยอมให้ภาระเรามีแต่ว่าอะไรบางอย่างเนี่ยทำให้เราต้องจำใจให้ครับ ความรักครอบครัวคนโสดราศีพฤษภไม่รู้ว่าโดนผีสิงหรือว่าเจอเสน่ห์ยาแฝด ใครบางคนก้าวเข้ามาในชีวิตทำให้ท่านหลงหัวปักหัวปั๊มอยากได้กระเป๋าอยากได้แหวนเพชรนาฬิการถยนต์หามาประเคนให้เขาเขาบอกอยากเที่ยวอิตาลีก็ทิ้งงานหยุดงานซื้อตั๋วไปกับเขาหรือไม่ก็นะถึงเขาไม่ได้อยากซื้อไม่ได้อยากเที่ยวแต่ท่านคบกับคนคนนี้มีเรื่องเสียเงินตลอดขับรถไปด้วยกันก็ไปเฉี่ยวไปชน ทำให้ท่านต้องเสียเงินวันดีคืนดีคุณเธอหรือคุณท่านก็เจ็บป่วยนอนสมไม่มีใครดูแลถามญาติมีไหมไม่มีเพื่อนล่ะไม่มีเหมือนกันฉันตัวคนเดียวอ่ะเราสิต้องพาไปหาหมอแล้วเราก็ต้องจ่ายเงินเพราะเจ้าตัวก็นอนเงียบโรงพยาบาลเขาก็ถามว่าจะจ่ายตังค์หรือยังไม่ต้องแปลกใจครับ เขาหรือเธอไม่ได้มีเสน่ห์ยาแฝดแต่ตอนนี้ดาวเจ้าเรือนปัตตานิสถิตเรือนกดุมภะคู่มาอยู่กับเงินคู่มาหาเงินคบหากับใครเตรียมเสียตังค์ไว้ได้เลยครับเช่นเดียวกันครับคนมีคู่ คนรักคู่ครองก็หาเรื่องปวดหัวมาให้ไม่ได้ว่างเว้นทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ ที่สำคัญคือ เราพูดอะไรว่าอะไรบ่นอะไรไม่ได้ด้วยพูดคำเดียวโดนเล่นกลับซะเป็นชุดๆอีกอย่างหนึ่งครับพ่อแม่ราศีพฤษภตลอดเดือนนี้เตรียมเงินเตรียมรายจ่ายไว้ให้พร้อมลูกหลานบริวารของท่านอยากเที่ยวอยากซื้อของเล่นไม่ใช่บาท2บาทนะครับอย่างน้อยก็หมื่นไปปลายแล้วครับท่านสุขภาพอุบัติเหตุโรคภัยเกี่ยวกับฟันฟันในช่องปากเหงือกอักเสบกัดลิ้นตัวเองเกิดแผลในช่องปากร้อนในประเด็นหลังนี้ใครเคยเป็นจะรู้ว่ามันทรมานขนาดไหนแล้วอุบัติเหตุมีรถใช้รถไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นั่งรถกระบะรถตู้มอเตอร์ไซค์ จะเป็นไฟฟ้าหรือน้ำมันดูแลเอาใจใส่หน่อยนะครับอย่าเอาแต่ใช้อย่างเดียว เช้ามาเสียบกุญแจกดปุ่มสตาร์ท เครื่องมันยังติดอยู่เลยแสดงว่าไม่มีปัญหาขับไปเหอะคนยังต้องพักผ่อนคนยังต้องตรวจสุขภาพรถยนต์เครื่องจักรไม่ได้ต่างกันครับเรียนเตือนเพราะว่าตามเกณฑ์ชะตาเดือนนี้ขับรถออกไปเจอน้ำท่วมฝนตกถนนเป็นหลุมเป็นบ่อขับรถตกหลุมไปนิดเดียวเป็นเรื่องเลยเครื่องดับเครื่องรวนและจากตรงนั้นก็จะนำสู่อุบัติเหตุซ้ำซ้อนยังไม่น่าจะเกิดโชคลาภสลากกินแบ่งรัฐบาลหวยใต้ดินไม่ว่าท่านจะซื้อออนไลน์หรือ on ground หมายเลขนำโชคสำหรับราศีพฤษภงวดต้นเดือน1กันยายน คือทะเบียนรถ โดยให้ใช้2ตัวหรือ3ตัวแรกหลังหมวดอักษรฟรีดังๆฟังดีๆ2ตัวหรือ3ตัวแรกหลังหมวดอักษรของทะเบียนรถคือมองย้อนลงมานะครับ ส่วนกลางเดือน16กันยายนหมายเลขนำโชคอยู่แถวแถวหน้าบ้านแต่ไม่ใช่เลขที่บ้านนะ ออกไปหน้าบ้านหรือหน้าห้อง พิจารณาดูสิครับว่าเห็นเลขอะไรนอกเหนือจากเลขที่บ้านบ้างเพราะเลขที่บ้านเนี่ยเราไม่เอา กล่องไปรษณีย์กล่องเอกสารข้างประตูตรงเสาไฟฟ้ามีหมายเลขอะไรไหมให้ใช้หมายเลขนั่นแหละครับเป็นหลักสำหรับเสี่ยงโชคงวดนี้ เหตุผลนะครับไม่ใช่เพ้อเจ้อตามวันเวลาประกาศผลดาวการเงินคือดาวพุธหมายเลข4สถิตเรือนพันธุเกาะกลุ่มสัมพันธ์กับดาวอาทิตย์หมายเลข1และดาวคู่นี้ก็เล็งกับดาวจันทร์หมายเลข2ที่เกาะกลุ่มร่วมกันกับดาวเสาร์หมายเลข7หมายเลขนำโชคก็คือจะอยู่บริเวณหน้าบ้านสถานที่เห็นง่ายๆมองเห็นบ่อยๆนี่คือเหตุผลที่ผมนำเรียนข้างต้น ทำบุญเสริมชะตา เกือบตลอดทั้งเดือน เจอเรื่องอึดอัดคลุมเครือและกดดันกับการใช้ชีวิตของคนราศีพฤษภ ที่สำคัญครับดาวอังคารสถิตเรือนการเงินรายได้เงินทองโดนเบียดเบียนจากใครบางคนจากคนบางกลุ่ม ขอร้องแกมบังคับไม่ใช้ด้วยคำพูดแต่ด้วยพฤติกรรมไม่รู้ล่ะยังไงเธอก็ต้องแบ่งปันให้ฉันบ้าง ตามจำนวนเงินที่ฉันต้องการนะไม่ใช่ที่เธอมีที่เธอบอกว่าเธอมี ดังนั้นเรียนแนะนำแนวทางแก้ไขด้วยการบริจาคทานช่วยเหลือผู้ทุกข์ยากว่ากันตั้งแต่ต้นเดือนเลยจะช่วยแนวไหนก็ได้กับมูลนิธิกับผู้ประสบภัยน้ำท่วมไฟไหม้ อันนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นจำนวนเงินตามกำลังวันเกิดก็ได้ครับหรือไม่เช่นนั้นเรียนแนะนำให้ปล่อยปลาไถ่ชีวิตโคกระบือไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่ทำบุญทำทานลักษณะนี้จะช่วยให้ไม่โดนเบียดเบียนไม่ต้องปวดใจเจ็บใจครับท่าน ท่านผู้ชมครับ สมมุติว่าคนเรามีชีวิตอยู่ได้แค่1วันหรือ 24 ชั่วโมง ผมจะแบ่งช่วงเวลาของชีวิตคนออกเป็น 4 ส่วน 2 ส่วนแรกหรือ 12 ชั่วโมง ชีวิตจะอยู่ในช่วงดวงตก ทำอะไรก็แย่ ขายอะไรก็เจ๊ง ส่วนถัดมา 6 ชั่วโมง คือดวงชะตากลางๆ เรื่อยๆ ไม่ได้ตกแล้วก็ไม่ได้รุ่ง พออยู่ได้ ส่วนสุดท้ายสำคัญมาก 6 ชั่วโมง เป็นช่วงจังหวะดวงดีดวงรุ่ง ขยายความครับ มนุษย์แต่ละคนบนโลกใบนี้จะมีช่วงจังหวะชีวิตที่ดีทำอะไรก็รุ่งทำอะไรก็ได้เงิน เพียงแค่1 ใน 4 ของช่วงชีวิตเท่านั้น แล้วคนที่ประสบความสำเร็จก็คือคนที่รู้จักวางแผนนำเอาเงินทองทรัพย์สิน จัดการทรัพยากรที่ได้ในช่วงจังหวะดวงรุ่ง มาใช้ในตอนดวงตก กับช่วงที่ดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง ประเด็นสำคัญประเด็นเดียวคือ จะรู้ได้อย่างไรว่าดวงจะดีตอนไหน แล้วจะดีไปได้สักกี่มากน้อยคำตอบอยู่ที่บริการนี้ครับ บริการดูดวงวางแผนชีวิต บริการดูดวงที่ไม่ได้เน้นแค่ความแม่นยำอย่างเดียว แต่แม่นยำแล้วท่านยังนำไปใช้วางแผนชีวิต เพื่อความสำเร็จความร่ำรวยอย่างยั่งยืน ลูกค้าผู้ใช้บริการนี้จะได้รับคำตอบข้อที่ 1 ท่านจะได้รับรู้ว่าความสามารถแท้จริงของตัวท่านเองนั้น ความสามารถตามพื้นชะตาคืออะไร ดวงดาวในชะตาเกิดบอกได้ครับว่าท่านนั้นเก่งอะไรทำอะไรแล้วดีที่สุด รู้แล้วก็ให้ท่านมุ่งทำตรงนั้นอย่างเดียวไม่ต้องไปลองถูกลองผิด 2. อาชีพการงานที่ทำแล้วรวยทำและมีความสุขคืออาชีพอะไร คนเรานั้นทำงานอะไรถ้าท่านอยากทำทำได้ทั้งหมดแหละครับ แต่งานที่ทำให้ท่านรวยทำให้ท่านมีความสุข ต้องเป็นงานอาชีพที่สอดคล้องกับดวงชะตา 3. คนเราต่างก็มีข้อเสีย แล้วอะไรคือข้อเสียอันสำคัญที่ทำให้ท่านพลาดโอกาสดีๆหลายครั้งหลายหน รู้ตรงนี้ก็เพื่อนำไปใช้วางแผนเสริมสร้างศักยภาพของตัวเอง 4. โหราศาสตร์ตามแนวทางผมนั้นยังเชื่ออีกว่ามนุษย์ทุกคนต่างก็มีกรรมติดตัวมา สิ่งที่ไม่ควรเกิดความผิดหวังการผิดพลาดและการสูญเสีย นั่นเพราะเจ้ากรรมนายเวรที่คอยดักรออยู่ตลอดเส้นทางชีวิต วิธีทำบุญเสริมชะตาเพื่อปรับแก้กรรมก็จะอยู่ในบริการนี้ด้วยครับ และ 5 สำคัญที่สุดนับจากวันนี้ชะตาท่านจะรุ่งเรืองสูงสุดตอนไหน โอกาสดีๆจะผ่านเข้ามาเมื่อไหร่ รุ่งเรืองไปได้นานแค่ไหน รู้ตรงนี้เพื่อเตรียมตัวไว้ให้พร้อม เตรียมสร้างความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนสำหรับชีวิตท่าน ทั้งหมดนี้เกิดจากความรู้และประสบการณ์การทำงานมากกว่า 20 ปีของผมอาจารย์สมเจตแสงคำ ณ เวียงกำพู 3 ทางเลือกบริการครับ ส่งไฟล์เสียงคำทำนายทางไลน์ใช้บริการพูดคุยสดกับผมทางโทรศัพท์ หรือเข้าพบเจอกันตัวเป็นๆปรึกษากันแบบชัดๆ กับผมเป็นการส่วนตัวที่สำนักงานครับ สนใจใช้บริการ @LINE Official @อาจารย์สมเจตสแกน QR Code ที่ปรากฏตามนี้ก็ได้ครับ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 700 8644 ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ขอให้ผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรง พบเจอแต่สิ่งที่ดีและคนที่ดีตลอดไป สวัสดีครับท่าน